ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนที่แล้วรู้สึกจะถึงข้อ 8 เนาะ โอเคครับ วันนี้เราเริ่มเลยข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 เขาบอกว่า แม่ค้าซื้อมะนาวมา 3 ลูก 5 บาท จ่ายเงินไป 350 ถ้าแม่ค้านำมะนาวมาขายในราคา 7 ลูก 15 บาท จะได้กำไรกี่บาท เราก็ต้องมาดูก่อนครับ ดูท่อนแรกก่อนอ่ะ เขาบอกว่า 3 ลูกได้ 5 บาท 3 ลูกเนี่ย 5 บาท แปลว่าอะไร หมายความว่า จ่ายไป 5 บาท จะได้ 3 ลูกใช่ไหมครับ เราต้องมาหาก่อนว่าเราจะมีมะนาวทั้งหมดกี่ลูกนะ จ่ายไป 5 บาทได้ 3 ลูก แต่เขาจ่ายไปเท่าไหร่ในความเป็นจริง เนี่ยเขาจ่ายไปเท่าไหร่ เขาจ่ายไป 350 ใช่ไหมครับ จ่ายไป 350 บาท แปลว่าเขาจะได้กี่ลูก ทำไง ก็เอา 350 อ่ะ หารด้วย 5 ใช่ไหม เพราะเขาบอกว่า 5 ลูกใช่ไหมครับ แล้วก็คูณ 3 เนาะ ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย 7 3 21 210 ลูก แปลว่าถ้าเราจ่ายเงินไปทั้งหมด 350 บาทเนี่ย เราจะได้มะนาวทั้งหมด 210 ลูกนะครับ ต่อไป 210 ลูก ต่อไปเรามาคิดข้อมูลขั้นต่อไป เขาบอกว่า ถ้าขาย 7 ลูก 15 บาทนะครับ ก็คือเขาบอกว่าขายไป 7 ลูกเนี่ย จะได้ 15 บาท ทีนี้เรามีกี่ลูกครับ เรามีตั้ง 210 ลูกใช่ไหมครับ แปลว่าเราจะขายทั้งหมด 210 ลูก ก็จะได้เงิน ก็ทำเหมือนเดิมครับ 210 หารด้วย 7 ใช่ไหมครับ แล้วก็คูณ 15 ก็จะได้มา 450 บาทนะครับ ทีนี้เขาถามว่าได้กำไรกี่บาท เราได้มาทั้งหมด 450 บาท เราลงทุนไปเท่าไหร่ตอนแรก ลงทุนไป 350 แปลว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ครับ ได้กำไร 100 ถูกไหม กำไร 100 นะครับ กำไร 100 ตอบข้อ 4 ต่อไปนะครับ อันนี้ข้อไหนเนี่ย ข้อ 9 เอ้า ข้อ 9 แล้วมันโดดมาข้อ 11 เลยเหรอครับ อ๋อ ลืมดูนะครับ ข้อ 10 อะไรเนาะ สงสัยข้ามนะครับ มาดูข้อ 11 ครับ เขาบอกว่าอันนี้เป็นตารางแจกแจงความถี่เนาะของอาหารกลางวัน ก็มีจำนวนเงินจำนวนนักเรียนมาให้ โจทย์เขาให้หาเนี่ย ตัวนี้สำคัญดูนะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิต คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยครับ ถ้าเป็นแบบกลุ่มข้อมูลมันก็จะอีกสูตรหนึ่ง ถ้าเป็นตารางก็จะอีกสูตรหนึ่ง สูตรของตารางนะครับ ก็คือ x bar เท่ากับ sigma f x I ส่วน n นะครับ มันคืออะไร ซิกมาก็คือผลรวม f ก็คือความถี่ ความถี่คืออะไร ก็คือจำนวนคนเนี่ยครับ ช่องนี้คือ f ช่องนี้คือ f xi หายังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะมาหา xi ด้วยกันนะครับ หา xi ด้วยกันทำช่องขึ้นมาอีกช่องหนึ่งเลยนะครับ ฟึบ xi หาจากอะไรนะครับหาจากอะไร xi เนี่ยมันก็คือค่ากึ่งกลางของแต่ละชั้นนะครับ วิธีหาค่ากึ่งกลางทำไงก็เอาไอ้2ตัวเนี้ยบวกกันหาร2เอาไอ้2ตัวเนี้ยบวกกันหาร2โอเคไหมครับ อันแรกเนาะ ก็จะเป็นบวกกันหาร2ก็คือ10บวก14เป็น24ใช่ไหม24หาร2ก็จะได้12ใช่ไหมครับผมใช้สีดำเลยกัน12อันต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับบวกกันหาร2ก็จะเป็นเท่าไหร่17ไหม แล้วก็เป็น22 27แล้วก็32เนาะ โอเคทีนี้เขาบอกว่าให้ ลืมไปช่องเนี้ยช่องเนี้ยช่องข้างๆกันเนี่ยอันนี้ผมบอกว่ามันคืออะไรนะ f ใช่ไหมครับความถี่ใส่เป็นตัว f ไปเลย ทีนี้ในโจทย์เขาบอกว่าให้เอา f กับ xi มาเขียนติดกันแบบนี้ก็คือมาทำอะไรกัน คูณกันใช่ไหมครับเราก็มาคูณกันทำมาอีกช่องหนึ่งคูณกัน เป็น f xi เราก็คูณไปครับว่าได้เท่าไหร่ แป๊บหนึ่งนะนี่นะครับคูณกันเอาช่องนี้กับช่องนี้คูณกัน12คูณ1ได้12 17คูณ5ได้เท่าไหร่ก็เขียนลงเขียนลงนะครับ เป็น12อันนี้เป็น85เนาะ เป็นเท่าไหร่อ่ะ9 2 18 198นะครับ27คูณกันก็เป็น81อันนี้เป็น64อ่ะ ทีนี้นะครับ สูตรมันก็คือซิกมา fi ใช่ไหมซิกมาไม่ใช่ผิดซิกมา fxi ใช่ไหมก็คือซิกมาผมบอกว่าคืออะไรนะผลรวมก็คือเอาช่องนี้ทั้งหมดมา รวมกันรวมกัน ซิกมา fxi ก็จะเท่ากับ440นะครับ440โอเคทีนี้เราได้อะไรมาแล้วเราได้ตัวนี้มาแล้วใช่ไหมต่อไปขาดอะไร n n คืออะไร n ก็คือนี่ครับเอาพวกเนี้ย ความถี่ทั้งหมดบวกกันจะเท่ากับ n แล้วก็บวกไปเลยนะครับ1บวก5บวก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  ในที่นี้บวกกันจะได้เท่ากับ20นะครับ n เท่ากับ20ได้ครบแล้วเราก็มาจัดการเลยซิกมา fxi ก็คือ440หารด้วย20เท่ากับ22นะครับ ตอบข้อ2นะ โอเค ทีนี้ข้อ12ครับอันนี้ทบทวนออกเยอะนะเรื่องนี้นะครับออกเยอะเลยอันนี้ข้อสอบจริงนะของปี63มั้งนะครับจำออกมา เรามารู้จักค่าต่างๆก่อนค่าแรกคือค่าพิสัยครับพิสัยคืออะไรเอาค่ามากสุดครับ มากสุดลบค่าน้อยสุดครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือเท่ากับนะ เอาผลรวมของข้อมูลผลรวมข้อมูล หารด้วยจำนวนข้อมูล ผลรวมข้อมูลหารด้วยจำนวนข้อมูลนะ ต่อไปมัธยฐาน มัธยฐานคืออะไร ค่าที่อยู่ ตรงกลางนะครับ ค่าที่อยู่ตรงกลางนะ ค่าที่อยู่ตรงกลาง ฐานนิยมคือค่าที่ซ้ำกันมากสุดนะ ค่าที่ซ้ำกันมากสุด คือความจริงมันมีรายละเอียดกว่านี้อยู่นะ ผมสอนไว้ใน EP ไหนสัก EP เรื่องสถิตินะครับ ไปเปิดหาดูเรื่องนี้สำคัญนะ ออกข้อสอบเยอะมาก ไม่ว่าจะสอบกพ.สอบตำรวจ สอบครูผู้ช่วยนะครับ เรื่องนี้ต้องเป๊ะๆเลยนะครับ ทีนี้ก่อนจะทำอะไรทั้งหมดเรามาดูข้อมูลก่อน เขาบอกว่ามีคะแนนสอบนักเรียนมาให้นักเรียน 5 คนใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อมูลอยู่ 5 ตัว 1 2 3 4 5 ครบ ทีนี้ก่อนจะเริ่มคิดให้เอาข้อมูลมาเรียงจากน้อยไปมากก่อน จากน้อยไปมากนะครับเรียง น้อยไปมากก็จะเป็น 18 เนาะ แล้วก็มี 18 อีกตัวหนึ่ง 22 23 แล้วก็ 29 ทีนี้เรามาหาทีละตัวครับ หา A ก่อน A แทนอะไร พิสัยก็คือเอาค่ามากสุดลบน้อยสุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น A ก็จะเท่ากับ 29 ลบ 18 เท่ากับ 11 ใช่ไหมB คือค่าเฉลี่ยคณิตก็คือเอา ข้อมูลทุกตัวมาบวกกันบวกกันไปก่อน ผลรวมของข้อมูลก็คือเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันหารด้วยจำนวนข้อมูลก็คือมี 5 ตัวใช่ไหมก็หารด้วย 5 เนาะ ก็จะได้ 22 นะครับ 22 ต่อไป C คือมัธยฐานค่าที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ไปดูอันไหนอยู่ตรงกลาง ไปดู เราล็อกไปทีละข้างปึ๊บค่อยๆขยับหาตัวกลางปึ๊บเพราะฉะนั้นก็จะได้แล้วว่าตัวกลางก็คือ 22 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น C ก็คือ 22 D ก็คือฐานนิยมฐานนิยมคือค่าอะไร ซ้ำกันมากสุดตัวที่ซ้ำมากสุดก็คือ 18 ใช่ไหมครับ ทีนี้โจทย์เขาถามว่า ข้อใดมีค่ามากสุด ตัวที่มากสุดก็เป็นอะไร C กับ B ใช่ไหมตัวที่มากสุดก็คือ C กับ B เพราะฉะนั้นตัวที่มากสุดก็คือ B บวก C ตอบข้อ 3 นะครับ ตอบข้อ 3 โอเคไปต่อ ข้อนี้นะครับ นายบอยและเพื่อนอีก4คนยืนถ่ายรูปในแนวเส้นตรงความน่าจะเป็นที่นายบอยยืนตรงกลางเป็นเท่าไหร่ความน่าจะเป็นเราคืออะไรครับความน่าจะเป็น ผมใช้คำว่าคอนจปอะไรกันนะครับผมขี้เกียจเขียนมันยาวนะครับเอาเป็นคอนจปความน่าจะเป็นเนาะ เท่ากับเหตุการณ์ที่เราสนใจผมใช้คำว่าสนใจแล้วกัน ส่วนด้วยทั้งหมดคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูเหตุการณ์ที่เราสนใจก่อน เหตุการณ์ที่เราสนใจเขาบอกว่ามีคนอยู่5คนรวมในบอยเนาะในบอยกับเพื่อนอีก4คน เป็น 5 ทีนี้ผมให้ไอ้บอยเขาบอกว่าสนใจที่บอยยืนตรงกลางผมก็ให้บอยยืนตรงกลางไปเลย ทีนี้มันก็จะเหลือเพื่อนอีก4คนใช่ไหม1 2 3แล้วก็4ทีนี้4คนเนี่ยเราก็มาดูครับ คนแรกสามารถเลือกที่ยืนได้กี่ที่1 2 3 4ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเลือกได้4คนแรกเลือกได้4ที่ ทีนี้คนที่2เลือกได้3เพราะมันถูกเอาไปแล้ว1ใช่ไหมครับก็เหลือ3คนต่อไปก็เหลือ2คนต่อไปก็เหลือ1เอาทั้งหมดมาคูณกันคูณกันคูณกันไอ้บอยเนี่ยนับเป็น1นะเพราะบอยมีแค่คนเดียว ก็เป็น4 3 12 12 2เป็น24ใช่ไหมครับ ต่อไปเหตุการณ์ทั้งหมด คือไม่ต้องสนใจว่า จะเป็นบอยเป็นใครนะก็คือ5คนทั้งหมดเนี่ย ทำเหมือนกันเลย มี5คนรวมไอ้บอยเข้าไปด้วยเลยไม่ต้องสนใจว่ามันชื่อบอยไหมนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ใจว่าใครจะเป็นบอยจะยืนตรงไหนเนาะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ก็คือ คนแรกมีให้5ที่คนต่อมามี4ที่3ที่2ที่1ที่ คูณกันตัวนี้จะเป็น120ทีนี้ก็ไปแทนใส่ในสูตรครับเหตุการณ์ที่เราสนใจจะเป็น24เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือ120ตัดกัน เอาอะไรตัดเดีย เอา24ตัดเลยเนาะ24 5เป็น120ตัดเอา24หารทั้งบนทั้งล่างเหลือ1/5ครับตอบ1/5นะตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำผมสอนไว้ในเรื่องเศษส่วนแล้วนะครับไปหาดู EP ไหนสัก EP นึงจำไม่ได้เลยนะครับเยอะมาก โอเคตอบข้อ2ครับ ไวนิดนึงนะ ข้อนี้เขาบอกว่า กราฟต่อไปนี้แสดง ความสามารถในการละลายน้ำของสาร M สาร N ที่อุณหภูมิต่างๆ ข้อนี้ครับลูกศิษย์ผมไปสอบมาแล้วบอกว่าโอ้ยพี่ครับผมทำได้ทุกข้อเลยแต่ข้อนี้ผมทำไม่ได้อ่านแล้วงง ความจริงคือข้อนี้เป็นข้อแจกแต้มนะครับปาแต้มใส่หน้า <laughs> ดูกราฟเป็นก็ตอบเป็น นะครับเรามาดู choice ก่อน choice เขาสนใจที่อุณหภูมิเท่าไหร่บ้าง อุณหภูมิ20องศา60องศา15องศา30องศา เรามาขีดครับเรามาขีดกัน ขีดที่20องศาก่อน นี่20องศา ต่อไป15องศาก็กึ่งกลางเนาะ โอเคแล้วต่อไปคือ60องศาใช่ไหม ปึ๊บ แล้วอันต่อไปก็คือ30องศา ทีนี้ ผมให้สาร M เนี่ย เป็นผมเปลี่ยนเป็นเส้นสีน้ำเงินนะจะได้ดูง่าย ส่วนสาร N เนี่ยเป็นสีดำ สีดำเหมือนเดิมมาแหละนะครับไม่ตรงเลย มันก็ดำอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นผมไม่ขีดก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูครับข้อแรกเขาบอกว่าดูกราฟด้วยกัน ที่อุณหภูมิ20องศาสาร M ละลายได้มากกว่าสาร N เรามาดู20องศา20องศา ตรงนี้นะ สารไหนละลายได้เยอะกว่า เส้นนี้คือสาร N ใช่ไหมเส้นนี้คือสาร M เราเห็นไหมครับว่าสาร N มันมากกว่าเห็นไหมสาร N มันน้อยกว่าเพราะฉะนั้น แต่ข้อนี้เขาบอกว่า M มากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดครับ โอเคไหม ต่อไป 60 องศาดูที่ 60 ดูที่เส้น 60 เขาบอกว่าอะไรในโจทย์ M ละลายได้น้อยกว่า ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมเห็นไหม M มันพุ่งขึ้นมาสูงกว่าแล้วเห็นไหม N อยู่ตรงนี้ N อยู่ตรงนี้แต่ M มันพุ่งขึ้นมาข้างบนแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด ข้อที่เห็นชัดๆเลย ข้อ 3 ก็ดูคล้ายกันนะครับ ดูเลย ข้อที่ตอบก็คือข้อที่ 4 ครับ เขาบอกว่าที่ 30 องศา ความสามารถในการละลายเท่ากัน เห็นไหม30 องศา เท่ากันเป๊ะ เห็นไหมครับ เป็นตรงที่มันชนกันพอดีเลย เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 4 ครับ ไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าความจริงจะนอนแล้วก็เลยแบบนึกได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวมีคนคอมเมนต์ขอคลิป EP ถัดไป เดี๋ยวแบบเดี๋ยวรอนานก็เลยแบบอัดให้เลยนะครับ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย สดๆนะครับ อ่ะต่อไป ข้อ 15 ครับอ่ะแผนภูมิค่าใช้จ่ายของครอบครัวหนึ่งครอบครัวหนึ่งลืมบอกผมใครอยากได้โจทย์ที่เป็นบี้ทำพวกกระดาษทดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมทดเป็นลายเขียนอะผมเอาลงไว้หน้าเฟซนะครับ ไปหาดูเฟซก็นั่นแหละนะครับชวพงศ์นี่นะไปหาดูนะครับ ผมไม่แน่ใจผมได้ปักหมุดไว้ไหมนะครับ ไอที่ปักหมุดไว้น่าจะเป็นโพสต์กพหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับโอเคส่วนไอโพสต์รีวิวกพที่คนแชร์ 60,000 กว่านะผมเผลอลบไปนะครับ ผมกดผิด <laughs> ผมว่าจะกดปักหมุดแต่ผมเผลอไปกดลบนะครับแต่ก็ยังเหลือหลายโพสต์อยู่นะครับโอเคมาดูต่อครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ถ้าครอบครัวนี้มีรายได้ 50,000 บาท และค่าสาธารณูปโภคลดลงจากเดิม 10% ครอบครัวนี้ต้องจ่ายค่าสาธารณูปโภคกี่บาทอ่ะขั้นแรกเรามาหาสาธารณูปโภคทั้งหมดก่อน สาธารณูปโภคพูดยากจังอ่ะหาทั้งหมดก่อน ทั้งหมด เขาบอกว่า 15% ถูกไหมนี่สาธารณูปโภคอยู่ตรงนี้ เห็นไหม 15% เพราะฉะนั้นเรามาหาก่อนครับ 15% ก็คือ 15 ส่วน 100ใช่ไหมของเงินเดือนทั้งหมดเขาเท่าไหร่ 50,000 ใช่ไหมครับก็จะเป็นเท่าไหร่ ตัด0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  15 5 75เป็น 7,500 บาทใช่ไหมครับต่อไปเขาบอกว่าลดลงลดลง 10% เขาว่าลดลง 10% หมายความว่ายังไงฮะเขาว่าลดลง 10% ก็คือถ้าจาก 100% จะเหลือแค่ 90% ครับลดลง 10% ก็คือ 90 จาก 100 หรือ 90 ส่วน 100 คูณกับของเดิมก็คือ 7,500 ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น 6,750 นะครับ 6,750 ตอบข้อ 3 ครับ ข้อนี้ก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่โจทย์มันดูวุ่นวายจังเลย ความจริงข้อนี้ไม่ยากนะครับ แจกแต้มเหมือนกันอ่านดีๆ เขาบอกว่า ขยายใหญ่หน่อย มีเค้กแยมส้มก้อนใหญ่ ทีนี้เขาจะทาแยม ทาตรงไหนบ้างนะครับ ทาด้านบน ด้านข้างนะครับ ก็แปลว่าเขาจะทาเนี่ยชึบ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 แล้วก็ทานี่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 แล้วก็ขอบฝั่งนี้ขอบข้างหลังด้วย ก็คือทาหมดที่ไม่ทาก็จะมีข้างใต้ใช่ไหมมีข้างใต้ที่เขาไม่ได้ทาเนาะ นะครับเขาแบ่งเค้กเป็น16ชิ้นดังรูป ทีนี้ขีดเส้นใต้เลย เขาบอกว่าถ้าทาแยม3ด้านทาแยม3ด้านจะชิ้นละ15บาท ต่อไปเขาว่าถ้าทาแยม2ด้านจะ12บาท และต่อไปอันสุดท้ายบอกว่าถ้าทาแยม1ด้าน จะราคาชิ้นละ10บาท เรามาดูครับว่าแต่ละชิ้นทาแยมเท่าไหร่บ้าง ดูด้วยกันก่อน ดูชิ้นนี้ หาอันที่มันทาแยม3ด้านก่อน ก็จะมีอันนี้ใช่ไหม อันนี้ทาแยม3ด้าน โอเคไหมครับ ทำไมทาแยม3ด้าน มันก็จะมีด้านหน้า ด้านบน ด้านข้าง ถูกไหมครับ ก็จะมีอันไหนบ้าง ผมเขียนเป็นเลข3นะ ทาแยม3อันนี้ก็3ใช่ไหมอันไหนอีก อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ใช่ไหม ต่อไปทาแยม2ด้านก็คือด้านบนกับด้านข้าง ก็จะมีอันนี้ อันนี้ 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 นี่ นี่ ส่วนทาแยม1ด้านก็จะมี1 2 3 4 มี4ชิ้น เราก็จะได้ว่านะครับ ทา3 ทา3ด้าน มีกี่ชิ้นครับ มี4ชิ้นใช่ไหม มี4ชิ้น ทา2ด้าน มีกี่ชิ้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 มี6ชิ้นครับ แล้วก็ทา1ด้าน มี4ชิ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูราคาครับ ทา3ด้านเนี่ยมันชิ้นละเท่าไหร่15บาทใช่ไหมครับ ก็เป็น15คูณ4ชิ้นใช่ไหมครับ เป็นเท่าไหร่อ่ะ60ไหม ต่อไป6ชิ้น ชิ้นละเท่าไหร่ ชิ้นละ12บาท ก็เป็น12คูณ6 12 6 72ต่อไปอันนี้ ชิ้นละ10บาท มี4ชิ้นก็เป็น40ใช่ไหมครับ หรือเปล่า ผมคูณอะไรผิดไหมเนี่ย 15 4 6 10 12เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีกี่ด้าน ผมขอดู 1 2 3 4อ๋อ มี8ด้านครับ ทา2ด้านนะมันมี8ใช่ไหมผมนับผิด 1 2 3 4 5 6 7 8 มี8ชิ้นนะครับ ขออภัย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น12คูณ8เนาะ มี 8 ชิ้น 12 คูณ 8 เป็น 84 บวกกันก็จะได้ 184 บาทนะครับ ตอบข้อ 1 นะครับ โอเค อ่ะ เอาไป 8 ข้อก่อนแล้วกัน <laughs> เอาไป 8 ข้อก่อนนะครับ เดี๋ยวมาอัดต่อพรุ่งนี้อีกนะครับ